ถ้าหากว่าท่านววชิรเมธีผิดนี่นะครับทุกคนผิดหมดเลยการที่จะไปกล่าวหาท่านเนี่ยว่าท่านเนี่ยมีส่วนร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยมันไกลในแง่มุมของผมนะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักกฎหมายแล้วก็เป็นมูลนิธิทนายกองทัพธรรมซึ่งดูแลบำรุงพุทธศาสนาอยู่เนี่ยผมว่ามันไกล คือการทำคดีเนี่ยเราอย่าเอาความสะใจเราต้องเอาความจริงต้องดูเจตนาเป็นหลัก
ถ้าท่านไม่รู้ก็คือไม่รู้ พอท่านไม่รู้ปั๊บเนี่ยนะฮะจะไปหาว่าท่านผิดเนี่ยก็ผิดท่านยากอยู่นะครับ บัณฑิตรู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้ง
พี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนทนายความทั้งหลายนะครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครควรใช้สติแล้ว ควรสำนึกด้วย จากการที่มีการออกข่าวเรื่องท่านวเนี่ยมันทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเสียหายควรจะหยุดได้แล้วครับ ยิ่งสาวไปเนี่ยมันก็จะทำให้ศาสนาเสื่อมเสียความดีของท่านก็เยอะนะครับให้นึกถึงความดีของท่านด้วย
หนุ่มกรรชัยดีแล้วที่ไม่ถือโทษโกรธเคืองคนที่เคยเป็นครูบาอาจารย์ คิดพยาบาทจะบรรลัยถ้าคิดให้อภัยใจจะเยือกเย็น
ยังคงเป็นประเด็นร้อนค่ะที่อยู่ในความสนใจอย่างต่อเนื่องค่ะจากกรณีธุรกิจออนไลน์อย่าง The Icon Group นะคะกลายเป็นคดีดังมีผู้เสียหายจำนวนมากกันนะผู้ชมแล้วก็เหล่าบอส The Icon นะคะซึ่งส่วนหนึ่งค่ะเป็นดาราในวงการบันเทิงไทยนะคะถูกตำรวจจับกุมนำตัวสอบสวนค่ะกระทั่งได้ส่งฝากขังนะคะแล้ว 18 คนค่ะขณะที่โลกออนไลน์นะคะยังคงช่วยกันค่ะค้นหาข้อมูลบุคคลที่เกี่ยวข้องกับ The Icon Group รวมไปถึงพระเมธีวชิโรดมนะคะหรือว่าท่านววชิรเมธีค่ะที่เคยไปบรรยายธรรมะที่สำนักงานบริษัท The Icon Group จะมีหลายคนติติงนะคะว่าท่านววชิรเมธีค่ะได้พูดอวยบริษัท The Icon เป็นการไม่เหมาะสมก่อนที่ท่านวนะคะจะออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าบริบทเป็นเพียงการพูดหยิกแกมหยอกธรรมดาตามประสานักพูดทั่วไปนะคะที่อยากจะให้มีอารมณ์ขันเท่านั้นไม่ได้มีนัยยะจริงจังถึงขั้นที่จะเอามาปั่นว่าพระมีส่วนทางธุรกิจใดๆทั้งสิ้นค่ะ ต่อมานะคะก็ได้มีการเปิดเผยค่ะคลิปบรรยายธรรมของท่านวอค่ะที่บริษัท The Icon Group เพิ่มเติมนะคะโดยเนื้อหาในคลิปค่ะระบุว่าเวลาจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากๆแต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้นี่แหละเราเป็นกันอย่างนี้ฉะนั้นถ้าอยากรวยอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องคิดที่ไหน mindset ทัศนคติโยมคนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้างเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาชีวิตส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบตีบตันเขาชวนไปสัมมนาไม่ไปคราวที่แล้วก็ไม่ไปไม่ได้อะไรมากกลับมาผัวก็ด่าอีกต่างหากนี่เขาส่งไลน์มาบอกพระอาจารย์มาเทศพระรูปไหนก็เทศเหมือนกันนั่นแหละเข้าใจหรือยังว่าทำไมถึงดักดานอยู่กับที่เนี่ยเป็นไม้กระดานต่อไป คนฟังก็ขำนะคะ และท่านก็ได้กล่าวว่าให้คนเหยียบย่ำกันต่อไป เพราะว่าคุณ fixed mindset ทัศนคติแบบตีบตัน ส่วนคนที่เขาจะรวยเขาจะถือทัศนคติแบบ stay hungry stay foolish จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลาเรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต จงหิวกระหายจงละไม้คล้ายคนโง่
เวลาตัวเองจนเนี่ยอธิบายได้เป็นฉากเป็นฉาก แต่ทำไมไม่หาเหตุผลให้ตัวเองรวยให้มันได้ นี่แหละเราเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นถ้าอยากรวยอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนต้องพลิกที่ไหน mindset ทัศนคติโลก คนจะรวยต้อง growth mindset ทัศนคติแบบเปิดกว้าง เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต ส่วนพวก fixed mindset ทัศนคติแบบติดตัน เขาชวนไปสัมมนาไม่ไปเขาที่แล้วก็ไป ไม่ได้อะไรมาก กลับมาผัวด่าต่างหาก เนี่ย <laughs> นี่เขาส่งไลน์มาบอกพระจะมาเนี่ย พระรูปไหนก็เทศเหมือนกันนั่นแหละ เข้าใจหรือยังทำไมถึงดักดานอยู่กับที่ นี่เป็นไม้กระดานต่อไป ให้คนอย่างคนย่ำต่อไป เพราะคุณ fixed mindset ทัศนคติแบบติดตาม ส่วนคนที่เขาจะรวยเนี่ย เขาจะถือคติ stay hungry stay foolish เรียนรู้ตลอดเวลาพัฒนาตลอดชีวิต จงหิวกระหายจงละไม้คนโง่
จนกระทั่งต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะได้มีการพูดพาดพิงนะคะระหว่างท่านววชิรเมธีค่ะกับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะหลังจากที่ได้มีการเชิญทนายเดชาไปออกรายการโหนกระแสช่วงหนึ่งนะคะมีการกล่าวพาดพิงไปถึงท่านววชิรเมธีค่ะก่อนที่ท่านวนะคะจะออกมาชี้แจงยาวเหยียดเป็นรอบที่2ค่ะเพื่อเตือนคุณหนุ่มกรรชัยพร้อมเผยว่าอย่าทำตัวเป็นศาลเตี้ยค่ะหรือตอนนี้นะคะได้กลายเป็นตอนต่อเนื่องไปแล้วก่อนที่จะลบโพสต์ดังกล่าวออกไปในเวลาต่อมานะคะ และเมื่อวันที่ 18 ตุลาคมค่ะพี่หนุ่มก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวนะคะในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าตนรับทราบและเห็นทั้งหมดเป็นสิทธิที่พระคุณเจ้าจะพิมพ์หรือแจ้งอะไรรับทราบสิ่งที่ตำหนิติเตียนต่อว่าต่อขานมายันไม่ได้เป็นศาลเตี้ยส่วนเรื่องราวทั้งหมดที่พระอาจารย์พิมพ์เข้าข้อหาหมิ่นประมาทสุดท้ายกฎหมายไทยไม่ได้บัญญัติเอาไว้ว่าไม่ให้ฟ้องพระในเมื่อเคยเป็นพระอาจารย์ของตนมาก่อนครั้งนี้ทั้งหมดตนก็ขอใส่บาตรให้พระอาจารย์ตนจะไม่ฟ้อง ขณะที่ทางด้านของทนายเดชาค่ะก็ได้มอบหมายนะคะให้ทางทนายกุ้งค่ะแจ้งความเอาผิดนะคะท่านววชิรเมธีในฐานะตัวการสนับสนุนคนมาลงทุนในข้อหาสนับสนุนให้เกิดการฉ้อโกงประชาชนพร้อมกับออกมาไลฟ์สดฉะเดือดรัวๆนะคะตามที่ทาง TOP DARA ได้นำเสนอข่าวไปแล้วค่ะ ทั้งนี้ก็ยิ่งทำให้ดราม่าของท่านววชิรเมธีนะคะมาคุเรื่อยๆค่ะและเรื่องราวก็เริ่มบานปลายไปไกลนะคะอย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมค่ะแม้ว่าท่านววชิรเมธีจะถูกโจมตีอย่างหนักนะคะแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งค่ะก็ยังมีคนออกมาเคลื่อนไหวปกป้องอาทินักการเมืองนะคะอย่างนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติค่ะอดีตสสพัทลุงนะคะที่ได้โพสต์ขออยู่เคียงข้างอดีตสววันชัยสอนสิริค่ะได้ออกมาปกป้องท่านนะคะว่าท่านววชิรเมธีไม่ได้รู้เห็นเป็นใจกับดิไอคอนมองว่าท่านเป็นพระดีแห่งยุคสมัยขายธรรมะอย่างเดียวพร้อมกับยังฟาดนะคะกับพวกหิวแสงแทนค่ะ ส่วนในแง่ของกฎหมายนะคะ ก็มีทางด้านของทนายนิด้าค่ะออกมาชี้แจงว่าจะเอาผิดในฐานะตัวการแชร์ลูกโซ่ หรือผู้สนับสนุนในแชร์ลูกโซ่ ต้องพิสูจน์เจตนาให้ได้ พร้อมกับแนะอย่าเอากฎหมายนะคะ แล้วก็ความไม่เหมาะสมมาผสมกันค่ะ และล่าสุดนะคะที่ Facebook ของทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะ ประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความร่ายยาวนะคะว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมคิดอย่างไรกับกรณีท่านววชิรเมธีกับ The Icon Group ผิดอาญาหรือผิดพระธรรมวินัยหรือไม่ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2567 พระเดชพระคุณ พระราชธรรมนิเทศ หลวงพ่อพยอมเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ได้เชิญมูลนิธิทนายกองทัพธรรมโดยผมและมหาหมีร่วมแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับข้อพิพาทคดีโฉนดกล้วยแขกโฉนดเลขที่ 94552 ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวาเงินประมาณ 10 ล้านบาทที่มีข้อพิพาทกันมานานตั้งแต่ปี 49 จนถึงปัจจุบันกว่า 18 ปีนักข่าวสำนักหนึ่งได้สัมภาษณ์หลวงพ่อพยอมเกี่ยวกับกรณีที่ท่านววชิรเมธีกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปว่าท่านกระทำความผิดอาญาหรือผิดธรรมวินัยหรือไม่โดยได้ขอความเห็นผมต่อกรณีดังกล่าวด้วย ผมก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นเนื้องานของมูลนิธิทนายกองทัพธรรมและเป็นเรื่องส่วนตัวจึงปฏิเสธไป แต่เมื่อคุยงานวัดกับหลวงพ่อเสร็จ จึงได้หารือกับมหาหมีอีกครั้งเห็นตรงกันว่าควรให้ความเห็นในส่วนของท่านววชิรเมธี ซึ่งถูกสาธารณชนและบุคคลต่างๆออกมาโจมตีบริภาษอย่างหนัก ซึ่งหากลุกลามไปอาจจะเสียหายต่อภาพลักษณ์พระพุทธศาสนาในวงกว้าง เพราะว่าท่านเป็นพระนักวิชาการที่มีชื่อ ผมและมหาหมีจึงได้แสดงความเห็นในด้านกฎหมายและพระธรรมวินัย ซึ่งเป็นเทปฉบับเต็มประมาณ 32 นาทีขอเรียนว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมใช้พระธรรมวินัยและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเป็นฐานในการวินิจฉัยให้ความเห็นในทุกมิติ โดยไม่มีอคติหรือเจตนาก้าวล่วงทนายผู้ใดหรือท่านใด หรือคนที่เห็นต่างและที่สำคัญสำหรับคุณหนุ่มกรรชัยผมทราบเรื่องนี้มานานแล้ว และรู้สึกขอบใจที่ให้อภัยท่านววชิรเมธีเราจึงให้ข้อมูลที่เป็นข้อพระธรรมวินัย ข้อกฎหมายสงฆ์และกฎหมายบ้านเมืองตามข้อเท็จจริงเบื้องต้นที่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้นเพื่อป้องปรามไม่ให้มีวิวาทะต่อพระสงฆ์ด้วยถ้อยคำรุนแรงแน่นอนที่สุดว่าทุกคนอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายไม่มียกเว้นแม้จะเป็นพระสงฆ์ก็ตามแต่ต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์โดยกระบวนการยุติธรรมเสียก่อนในส่วนของท่านววชิรเมธีผิดถูกอย่างไรก็ว่ากันไปตามประมวลกฎหมายทางสงฆ์และฝ่ายบ้านเมืองตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏปัจจุบันถือว่าท่านยังไม่มีความผิดส่วนการละเมิดพระธรรมวินัยข้อใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งตามข้อเท็จจริงที่จะปรากฏในอนาคตดังนั้นการแสดงความเห็นและกล่าวถึงท่านววชิรเมธีหรือพระสงฆ์รูปใดๆที่ยังคงครองเพศบรรพชิตอยู่ชาวพุทธเราควรระมัดระวังและว่ากล่าวโดยอรรถะโดยธรรมด้วยถ้อยคำสุภาพในฐานะที่เป็นพุทธบริษัทร่วมกันและขอให้ท่านได้พิสูจน์ตนเองก่อนที่จะสรุปว่าผิดหรือถูกอย่างไรท้ายที่สุดหากเป็นความบกพร่องพลาดพลั้งของท่านเองในเรื่องของกฎหมายหรือพระธรรมวินัยที่ขาดเจตนาอันไม่เป็นความผิดแล้วก็ควรอดโทษในส่วนนั้นๆตามความเหมาะสมและควรให้อภัยท่านววชิรเมธีด้วยเมตตาธรรมระหว่างกันเพื่อเปิดโอกาสให้ท่านได้กลับมาทำงานจรรโลงพระพุทธศาสนาต่อไป ทางนี้ค่ะโพสต์ดังกล่าวนะคะได้แนบคลิปค่ะที่พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วย โดยในคลิปดังกล่าวนะคะ ทางทนายอนันต์ชัยค่ะ ได้กล่าวถึงเรื่องของกฎหมายนะคะ ส่วนทางมหาหมีค่ะ หรือว่าดร.ประยุทธ์ประเทศเสนา ได้กล่าวถึงพระธรรมวินัยนะคะโดยทนายอนันต์ชัยค่ะได้กล่าวว่าเรื่องนี้นะคะตนมองว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะไม่ใช่องค์กรหรือว่าส่วนรวม แต่ว่าณวันนี้มันเลยเถิดในแง่มุมของกฎหมายเขาดูเจตนาเป็นหลักว่าณขณะนั้นท่านวรู้หรือไม่ว่า The Icon Group นั้นเป็นธุรกิจที่เขาอ้างว่าเป็นการแชร์ลูกโซ่ขายตรง ถ้าเขารู้คือผิดไม่ใช่แค่กฎหมาย แต่ผิดธรรมวินัยด้วย แต่ณเวลานั้นท่านได้รับการนิมนต์ไปเทศเพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่พนักงาน ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปโฆษณาชวนเชื่อให้คนอื่นมาลงทุน การที่ท่านเทศมันเหมือนเป็นเทคนิคในการพูดเพื่อที่จะโน้มน้าวคนให้มีกำลังใจ ตนมองว่าถ้าท่านรู้ว่า The Icon คือการแชร์ลูกโซ่อย่างที่คนเขากล่าวหากัน ท่านคงไม่ทำ เพราะฉะนั้นการที่จะไปกล่าวหาว่าท่านมีส่วนร่วม หรือว่าเป็นผู้สนับสนุนมันไกลมากที่จะเอาความผิดกับท่าน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านววชิรเมธีผิด ทุกคนก็ผิดหมดเลย
เราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วประเด็นที่สองเนี่ย มันเป็นเรื่องส่วนตัว มันไม่ใช่องค์กรหรือส่วนรวมของพระพุทธศาสนา แต่ณวันนี้เนี่ย พอเรามานั่งดูข่าวแล้วก็คุยกับท่านดร.ประยุทธ์ประเทศเสนาซึ่งเป็น รองประธานมูลนิธิทนายความธรรมเนี่ย มันเห็นว่ามันก็จะเลยเถิดแล้ว เกี่ยวกับการที่ มีการไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับท่านวเนี่ยนะครับ ในแง่มุมนักกฎหมายเนี่ย เขาดูเจตนาเป็นหลัก ว่าณขณะเวลานั้นเนี่ย ท่านวเนี่ยรู้หรือไม่ ว่า The Icon เนี่ย เป็นธุรกิจ ที่เขาอ้างว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ หรือขายตรงโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตสคบ ถ้าเขารู้ ผิด ไม่ได้ผิดแค่กฎหมายอาญานะครับ มันผิดพระธรรมวินัยด้วยซึ่งเดี๋ยวจะให้ ท่านดร.ประยุทธ์หรือมหาหมีเนี่ยเป็นคนอธิบาย แต่ณเวลานั้นเนี่ย เมื่อท่านววชิรเมธีเนี่ยได้รับการนิมนต์ ไปเทศเพื่อให้ขวัญกำลังใจ กับพนักงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ย เป็นการที่ท่านเนี่ยเทศเพื่อให้ขวัญกำลังใจ ไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะไปโฆษณาชวนเชื่อให้คนมาลงทุน การที่ท่านเทศเนี่ย เป็น มันเหมือนกับ เทคนิคในการพูด นะเพื่อที่จะโน้มน้าวคนให้มีกำลังใจ ผมถามว่าถ้าท่านรู้ล่ะ ว่า The Icon เนี่ยคือแชร์ลูกโซ่อย่างที่ ตอนนี้เนี่ยเขากล่าวอ้างกันหรือกล่าวหากันเนี่ย ท่านคงไม่ทำการที่จะไปกล่าวหาท่านเนี่ยว่าท่านเนี่ยมี ส่วนร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยมันไกล ในแง่มุมของผมนะ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักกฎหมาย แล้วก็เป็น มูลนิธิทนายกองทัพธรรมซึ่งดูแลบำรุงพุทธศาสนาอยู่เนี่ยผมว่ามันไกล ถ้าหากว่าท่านววชิรเมธีผิดนี่นะครับ ทุกคนผิดหมดเลย ตั้งแต่เริ่มเดอะไอคอนครั้งแรกเนี่ยที่มีการโปรโมทโฆษณาด้วยสื่อศิลปินทุกคน ผิดหมด ถูกไหมครับ แต่ทำไมคุณมาเอาแค่3 คน และไอ้ศิลปินที่ โฆษณาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยที่ไปชักชวนคนให้หลงเชื่อเนี่ยทำไมไม่เอาด้วย เพราะเขาไม่มีเจตนาไง หรือแม้แต่ไปออกรายการนู่นรายการนี้ก็ผิดหมดนะ เช่นเดียวกันครับ ท่านววชิรเมธีก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นเหมือนกัน ถ้าท่านรู้และท่านยังทำนั่นผิด คือสนับสนุนได้ตัวการร่วมได้ ต้องย้อนกลับไปดู แม่ทีมหรือ พวกศิลปินต่างๆเนี่ย ว่าท่านน่ะ โฆษณาแบบ3บอสนี่หรือเปล่า ดารา3บอสนี่หรือเปล่า ถ้าท่านทำท่านก็ผิด แต่ทุกวันนี้เปล่า ทุกคนออกมาผมไม่เกี่ยวผมเป็นพรีเซนเตอร์ เพราะฉะนั้นฉันใดก็ฉันนั้นแหละครับ ในความคิดของผมนะ ในแง่ของกฎหมายนะ ในฐานะที่เราเป็นทนายมา 39 ปีนะ ท่านววชิรเมธีไม่มีความผิดทางอาญาเลย
ต่อมาทางด้านของมหาหมีค่ะได้พูดถึงความผิดทางธรรมวินัยนะคะว่าท่านววชิรเมธีผิดหรือไม่ โดยมหาหมีนะคะได้กล่าวว่าในกรณีที่พระจะทำผิดคือให้ดูที่เจตนา ประเด็นของท่านววชิรเมธีเราทราบเท่าที่เห็นในสื่อข้อเท็จจริงมากกว่านั้นเนี่ยเรายังไม่เห็น ถ้าวันข้างหน้ามีข้อเท็จจริงมากกว่านี้ ข้อเท็จจริงก็จะเปลี่ยนไป แต่ตอนนี้ผมจะกล่าวในข้อเท็จจริงที่เห็นคลิป2คลิปที่เขาเผยแพร่มา เป็นการที่พระไปเทศเขาได้รับการนิมนต์ใครจะนิมนต์พระเพื่อไปฉลองศรัทธาก็ทำได้หมดแหละครับ ถ้าเกิดว่ามีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน ส่วนถ้านิมนต์พระผู้ใหญ่มีเหตุจำเป็นจริงๆ ท่านจึงจะไปท่านววชิรเมธีท่านมีชื่อเสียงในด้านการเผยแผ่ธรรมะ เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชนเรา จากนั้นมหาหมีค่ะก็ได้พูดคล้ายกันกับทางทนายอนันต์ชัยนะคะว่าประเด็นคือท่านววชิรเมธีค่ะ จะรู้หรือเปล่านะคะว่าดิไอคอนนั้นทำธุรกิจขนาดที่ว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายและฉ้อโกงประชาชน เพราะฉะนั้นมีแค่2อย่างรู้กับไม่รู้ พร้อมกับพูดชัดนะคะว่าถ้าท่านรู้คือผิด แต่ถ้าท่านไม่รู้ก็ไม่ผิดค่ะ
คือพระเราเนี่ยครับท่านมีศีล227 ข้อในพระปาติโมกข์นอกพระปาติโมกข์อีกเป็นพันอันนั้นไม่ต้องพูดถึง ในกรณีที่พระจะทำผิดเนี่ยนะครับอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพยอมท่านพูดนะฮะเจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรมกรรมคือการกระทำคือทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีเจตนาเป็นหลักเหมือนกันกับกฎหมายอาญา
ใช่
กฎหมายอาญาเขาใช้คำว่าโดยเจตนาใช่ไหมครับมาตรา
ครับโดย
59 ถ้าเป็นกฎหมายอาญาทุจริตคือเจตนาพิเศษ
มีเจตนาพิเศษ
เพราะฉะนั้นคำว่าเจตนาเป็นสาระสำคัญของกฎหมายอาญา การที่ใครจะผิดทั้งพระธรรมวินัยและกฎหมายอาญานั้นนะครับจะต้องมีเจตนาตั้งหลักตรงนี้ก่อน ประเด็นของท่านววชิรเมธีนะฮะของท่านเจ้าคุณวนะฮะ เราทราบเท่าที่เราเห็นในสื่อข้อเท็จจริงมากกว่านั้นเราไม่เห็นนะ ถ้าวันข้างหน้ามีข้อเท็จจริงมากกว่านี้เนี่ย มันก็จะข้อเท็จจริงก็จะเปลี่ยนไปแต่ว่าผมจะกล่าวในข้อเท็จจริงที่เห็นคลิปสองคลิปที่เขาเผยแพร่นะฮะ คือการที่พระไปเทศเนี่ยครับ เขาได้รับนิมนต์ ญาติโยมนิมนต์ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าฉลองศรัทธา ใครจะนิมนต์พระไปเพื่อฉลองศรัทธาเนี่ยก็ทำได้หมดแหละครับถ้ามีความสนิทสนมคุ้นเคยกัน แต่ถ้านิมนต์พระผู้ใหญ่เนี่ยเราก็จะต้องรู้จักมักคุ้นกับท่าน แล้วก็มีเหตุจำเป็นจริงๆที่จะนิมนต์ท่านถึงจะไป เอาล่ะท่านววชิรเมธีเนี่ยถ้าเป็นพระนักคิดนักเขียนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นมหาปริญญา9ประโยคท่านก็มีชื่อเสียงในด้านการเผยแพร่ธรรมะที่เป็นเรื่องเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชนเราอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมว่าต้องมี20 ปีแล้วใช่ไหมครับ ประเด็นก็คือว่าการที่เขานิมนต์ท่านไปเนี่ย ท่านจะรู้หรือเปล่าว่าธุรกิจที่เขาทำนั่นน่ะ มันถึงขนาดที่ว่าจะ ผิดกฎหมายหรือไม่อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองนอกจากผิดกฎหมายแล้วธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมีการไปหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนอย่างไรท่านจะรู้ขนาดนั้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้ก็คือรู้ถ้าท่านไม่รู้ก็คือไม่รู้มีสองอย่างนะครับกลางๆไม่มีนะรู้ครึ่งๆกลางๆไม่ใช่ ถ้าท่านไม่รู้เนี่ยท่านไม่ผิดครับ แต่ถ้ารู้อ่ะผิดครับ ผิดทั้งพระธรรมวินัยผิดทั้งกฎหมายบ้านเมือง
ต่อมานะคะมหาหมีได้กล่าวอีกว่าแล้วถ้าจะบอกว่าการที่ท่านพูดแบบนั้นเป็นการประจบคฤหัสถ์หรือมีส่วนไปโน้มน้าวคนหรือไม่นั้นจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าท่านรู้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่รู้ก็คือไม่รู้แต่ถ้าท่านไม่รู้แล้วก็ท่านเทศแบบนั้นก็เสมือนกับว่าท่านรู้แต่ความจริงเนี่ยท่านไม่รู้พอท่านไม่รู้เนี่ยจะไปหาว่าท่านผิดเอาผิดท่านมันยากอยู่ครับในเรื่องของพระธรรมวินัยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนอกจากนี้นะคะก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าโดยความเป็นพระตนก็เคยบวชเรียนมาเราไม่รู้หรอกว่าธุรกิจขายตรงมันเป็นยังไงขนาดเราเองเนี่ยเรายังงงเลยเนื่องจากว่ามันซับซ้อนต้องให้ความเป็นธรรมกับพระท่านว่าจะรู้ขนาดนั้นหรือไม่ถ้าท่านไม่รู้แล้วไปปักปำท่านนะครับการที่จะฟ้องท่านเป็นคดีอาญาเขาจะดูเรื่องเจตนาเป็นหลักต้องมีเจตนาพิเศษถ้าไม่มีแล้วก็อย่าเพิ่งไปปักปำจะอย่างไรก็แล้วแต่เรากำลังไปปรามาสและกล่าวโจทย์กับพระผู้ใหญ่การพูดอะไรในฐานะพุทธศาสนิกชนก็อยากจะเรียกร้องว่าให้ระมัดระวังเพราะว่าท่านเป็นพระและท่านก็เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาที่สำคัญเลยพระท่านทำคุณงามความดีมาตลอดชีวิตท่านคนเราบัณฑิตยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งถ้าท่านพลาดจริงๆเราก็ต้องคุยแล้วก็ใช้หลักการในการถวายความรู้และพูดคุยกับท่านในฐานะพุทธบริษัทไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าเขาผิดอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งเป็นการจาบจ้วงในฐานะเราเป็นชาวพุทธเราไม่สบายใจ
ถ้าจะบอกว่าการที่ท่านพูดอย่างนั้นนะครับเป็นการประจบคฤหัสถ์หรือไม่ มันก็จะมีอาบัติพระที่เป็นมัชฌิมกาบัติหรืออาจจะเรียกว่าคารุกาบัติ ค่อนข้างบนก็คือรองจากปาราชิกก็คือเป็นมัชฌิมกาบัติก็คือแต่เป็นอาบัติที่สามารถที่จะอยู่ปริวาสกรรมแล้วก็บอกคืนได้ สังฆาทิเศษ13 อย่างข้อสุดท้าย ที่บอกว่าภิกษุประจบคฤหัสถ์ มันมีศัพท์บาลีศัพท์หนึ่งที่เรียกว่ากูรทูสกะ ก็คือปทุสลายสกุล คำว่าปทุสลายไม่ใช่ไปทำร้ายเขานะครับ แต่ไปเป็นคนรับใช้คฤหัสถ์เสมือนว่าเป็นคนที่เป็นริ้วล้อเขา หรือกระทำตัวประจบในทางที่เอาอกเอาใจเพื่อให้ได้ลาภสักการะ ก็จะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษแต่เพียงแค่ทำแค่นั้นน่ะยังไม่เป็นนะครับ จะต้องมีคณะสงฆ์ไปตักเตือนก่อน พอตักเตือนแล้วเนี่ยสงฆ์สวดสมณภาพแล้วก็ยังไม่ฟัง ถึงจะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษข้อ 13 นะครับ เพราะฉะนั้นแค่พระกล่าวดังกล่าวปั๊บเนี่ยนะจะอ้างว่าท่านเป็นอาบัติหนักก็เลยยังไม่ได้ เนื่องจากว่าคณะสงฆ์ยังไม่ตักเตือนท่าน อันนี้ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ก็คือว่าท่านววชิรเมธีเนี่ยครับ ท่านเป็นพระสังฆาธิการนะครับ เนื่องจากว่าท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดพระสิงห์วรวิหาร ผู้ช่วยเจ้าวาดเนี่ยพระรามหลวงเนี่ยเป็นพระสังฆาธิการ เพราะฉะนั้นกฎหมายสงฆ์เมื่อกี้พระธรรมวินัยแล้วใช่ไหมครับ กฎหมายสงฆ์เนี่ยจะมีกฎมหาเถรสมาคมกับพรบสงฆ์ครอบท่านอยู่ นั่นหมายถึงว่าท่านเป็นพระสังฆาธิการตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 23 ว่าด้วยการปกครองคณะสงฆ์ในส่วนที่ท่านเป็น และท่านจะมีความผิดหรือไม่นั้นนะครับ คณะสงฆ์สามารถตรวจสอบและสอบท่านได้ โดยการใช้กฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ 24 ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ เขาจะดูเลยครับว่าจริยาพระสังฆาธิการคือความประพฤติของท่านนะครับ ข้อ 1 2 3 4 มีตรงไหนที่ผิดมั่ง ถ้าผิดปั๊บเนี่ยคณะสงฆ์ท่านก็จะเรียกมานิมนต์ท่านมา แล้วก็ จะถวายความเห็นท่านว่ามีคนกล่าวหาท่านอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วปรากฏภาพอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็จะวินิจฉัยว่าท่านผิดหรือไม่อย่างไร ภายหลังจากที่ท่านให้การแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในกระบวนการสงฆ์เนี่ยก็มีกระบวนการในการที่จะตรวจสอบและทราบว่าเมื่อวานนะฮะ สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยถวายรายงานไปที่เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายฝ่ายมหานิกาย เพื่อให้ตั้งสอบตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปตกใจกับท่านว่าคณะสงฆ์นิ่งนอนใจนะครับ คณะสงฆ์ไม่ได้นิ่งนอนใจ อันนี้คือส่วนของกฎมหาเถรสมาคมกับกฎหมายบ้านเมือง ทีเนี้ยผมจะบอกว่าในด้านพระธรรมวินัยเนี่ยถ้าเราบอกว่าพระผิดเพราะไปประจบตระกูลและไปผิด เพราะว่ามีส่วนในการไปโน้มน้าวให้คน มาทำงานแล้วก็มา หาเงินในบริษัทดังกล่าวที่กำลังมีเรื่องเนี่ยนะครับ จะต้องพิสูจน์ให้ได้แม้กระทั่งว่าท่านรู้หรือเปล่า ถ้าท่านไม่รู้ก็คือ แต่ถ้าท่านไม่รู้แล้วท่านเทศอย่างนั้นเนี่ยก็เสมือนว่าท่านรู้แต่ความจริงท่านไม่รู้ พอท่านไม่รู้ปั๊บเนี่ยนะฮะจะไปหาว่าท่านผิดเนี่ยก็เอาผิดท่านยากอยู่นะครับ ในเรื่องพระธรรมวินัยมันเป็นเรื่องเล็กส่วนในเรื่องด้านกฎหมายก็อย่างที่ท่านประธานมูลนิธิพูดเมื่อกี้ก็คือว่า ในการที่จะบอกว่าท่านร่วมฉ้อโกงประชาชนกับบริษัทนั้นนะครับ ในการที่จะจับทุจริตโดยเจตนาพิเศษจะต้องดูอยู่3ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คือว่า1 ท่านเป็นหุ้นส่วนในบริษัทนั้นก็คือมีชื่อในเป็นกรรมการบริษัทด้วยหรือไม่ สองถ้าไม่เป็นกรรมการบริษัทท่านสามารถที่จะควบคุมบริษัทนั้นโดยฐานะบุคคลภายนอกแต่ครอบงำบริษัทได้หรือไม่ต้องสืบนะครับและสามท่านเป็นเครือญาติกับเขาหรือไม่ เป็นเครือญาติก็ไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเป็นเครือญาติแล้วครอบงำบริษัทแล้วแอบไปลงหุ้นไอ้นั้นน่ะ ถือว่าเข้าข่ายในการที่จะร่วมกับบริษัททำความผิดสองถ้าไม่มีทั้ง3อย่างนั้นน่ะท่านมีเจตนาหรือไม่ในการที่จะบอกว่าให้คนไปทำ1 2 3 4แล้วนำไปสู่การหลอกลวงประชาชน ถ้าท่านเพียงแต่สักว่ารับนิมนต์ไปและรู้อยู่ว่าเขาทำธุรกิจทำอะไรต่างๆแต่โดยความเป็นพระเนี่ยครับเราก็เคยบวชเรียนมาเราไม่รู้หรอกครับไอ้ธุรกิจขายตรงเป็นยังไงขนาดเราเนี่ยเรายังงงกับพรบธุรกิจขายตรงกับขายแบบตรง กับธุรกิจลูกโซ่นักข่าวก็งงว่าแท้จริงแล้วมันคืออะไรเนื่องจากมันซับซ้อนใช่ไหมครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับพระว่าท่านจะรู้ขนาดนั้นหรือไม่ถ้าท่านไม่รู้แล้วอย่าไปปรักปรำท่านนะครับการที่จะฟ้องท่านเป็นคดีอาญานั้นนะครับ อัยการก็ดีพนักงานสอบสวนอัยการแล้วก็ศาลเขาจะดูเรื่องเจตนาเป็นหลักต้องมีเจตนาพิเศษถ้าไม่มีแล้วก็อย่าเพิ่งไปปรักปรำท่านครับประเด็นสุดท้ายที่ผมจะฝากก็คือว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ครับ เรากำลังไปปรามาสแล้วก็กล่าวโจทย์กับพระผู้ใหญ่ หรือเป็นพระที่ท่านยังครองผ้ากาสาวพัสซึ่งเป็นธงชัยพระอรหันต์อยู่การพูดอะไรในฐานะพุทธศาสนิกชนเนี่ย ก็อยากจะเรียกร้องว่าให้ระมัดระวังครับเพราะว่าท่านเป็นพระแล้วท่านเป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาใช่ไหมครับแล้วที่สำคัญ พระท่านก็ทำคุณงามความดีมาตลอดชีวิตท่าน คนเราเนี่ยอย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพยอมท่านบอกว่าบัณฑิตรู้พลาดนักปราชญ์รู้พลั้งถ้าปรากฏว่าขี้ริ้วขี้เหร่ที่สุดท่านพลาดจริงๆเนี่ยนะครับเราก็ต้องคุยแล้วก็ใช้หลักการในการที่จะถวายความรู้แล้วก็ คุยกับท่านในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทไม่ใช่ไปกล่าวหาว่าเขาผิดอย่างนั้นเขาผิดอย่างนี้เป็นพระอย่างนั้นเป็นพระอย่างนี้ซึ่งเป็นการจับจ้วงในฐานะเราเป็นชาวพุทธเราไม่สบายใจ
สุดท้ายค่ะทางด้านของทนายอนันต์ชัยนะคะได้ฝากทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าเรื่องดิไอคอนเป็นเรื่องของธุรกิจเอกชน ส่วนเรื่องของท่านววชิรเมธีนะคะท่านเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนานะคะซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ และท่านก็สร้างคุณงามความดีเอาไว้เยอะคนเราเนี่ยนิ้วมันยังไม่เท่ากันเลย เพราะฉะนั้นผิดบ้างถูกบ้าง เราก็ควรให้อภัยซึ่งกันและกัน อยากให้พี่น้องประชาชนสื่อมวลชนทนายความทั้งหลาย ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครควรใช้สติ และควรสำนึกด้วยว่าเราเป็นชาวพุทธทุกวันนี้จากการออกข่าวเรื่องท่านววชิรเมธีมันทำให้พระพุทธศาสนาเสียหาย จากนั้นได้บอกว่าเรื่องของท่านววชิรเมธีนะคะควรยุติลงได้แล้ว เพราะว่ายิ่งสาวไปมันก็ยิ่งทำให้ศาสนาเสื่อมเสียลง ความดีของท่านก็เยอะให้นึกถึงความดีของท่านด้วยทั้งนี้นะคะทั้งทนายอนันต์ชัยและมหาหมีค่ะได้กล่าวว่าไม่ได้รู้จักกับทางท่านววชิรเมธีเป็นการส่วนตัวแต่ดูข่าวอย่างมีสติในฐานะของนักกฎหมาย และผู้ที่มีความรู้ด้านพระธรรมวินัยและยืนยันว่าท่านววชิรเมธีไม่มีความผิดทั้งในแง่ของกฎหมายและพระธรรมวินัยค่ะ
คือในเรื่องของ The Icon เนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องของการบริหารธุรกิจของเอกชน ส่วนท่านววชิรเมธีเนี่ยนั่นเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติด้วย แล้วท่านก็สร้างคุณงามความดีไว้เยอะ นะครับ คนเราเนี่ยนิ้วมันยังไม่เท่ากันเลย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ผิดบ้างถูกบ้างเราก็ควรให้อภัยซึ่งกันและกันนะเรื่องนี้เนี่ยผมก็อยากให้ พี่น้องประชาชน รวมถึงสื่อมวลชนนะครับ ทนายความทั้งหลายนะครับไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใคร เราพูดกลางๆควรใช้สติแล้ว ควรสำนึกด้วยอย่างที่มหาบอกว่าเราคือชาวพุทธ ทุกวันนี้เนี่ย จากการที่มีการออกข่าวเรื่องท่านวเนี่ยมันทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ยเสียหาย เราในฐานะที่เป็นมูลที่ทนายกองทัพธรรมเนี่ย เราดูแลบำรุงรักษา พุทธศาสนา ถ้าเรื่องส่วนตัวเราจะไม่ยุ่งเลย แต่ถ้าเรื่องส่วนรวมเรื่องขององค์กรเรื่องศาสนาเราถึงจะเข้ามายุ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะบอกกับ พี่น้องประชาชนทุกคนว่าที่เราให้สัมภาษณ์สองคนในวันนี้เนี่ยนะฮะ เราให้สัมภาษณ์ในฐานะที่เราเป็นมูลนิธิ ในการดูแลพระศาสนานะครับในสมัยพุทธกาล พระภิกษุสงฆ์ที่ผิดก็เยอะ แต่ว่าไม่มีสื่อโซเชียลนะฮะแล้วใครที่ผิดแล้ว ผิดร้ายแรงก็เป็นต้นบัญญัติซึ่งก็ไม่ผิด แต่หลังจากนั้นก็เป็นอาบัติ ก็ตามลำดับนะฮะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของท่านววชิรเมธีเนี่ย ในส่วนของมูลนิธิเราเนี่ยควรยุติได้แล้วครับเพราะว่ายิ่งสาวไปเนี่ยมันก็จะทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย นะครับเสื่อมเสียลงแล้วก็ อย่างที่ หลวงพ่อพระเดชพระคุณบอกว่าความดีของท่านก็เยอะนะครับให้นึกถึงความดีของท่านด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้รู้จักกับ ท่านวเป็นการส่วนตัวนะครับเราสองคนไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่ว่าเราดูข่าวแต่เราก็ใช้ความ มีสติ เป็นผู้มีความรู้ทั้งด้านกฎหมายแล้วก็พระธรรมวินัยดูเราจึงมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ก็อยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ยก็หันกลับมา ดูแลผู้ศาสนานะครับควรจะหยุดได้แล้วครับในความคิดในความเห็นของผมเนี่ยในแง่คดีอาญาท่านไม่ผิด พระธรรมวินัยตามที่มหาบอกท่านก็ยังไม่ผิดอีก
และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นเพียงความเห็นจากทางฝั่งของทนายอนันต์ชัยและมหาหมีนะคะที่ทำงานด้านพระพุทธศาสนาค่ะมาอย่างยาวนานอย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะต่างคนต่างมุมมองกันท่านผู้ชมก็แตกต่างกันไปนะคะยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณค่ะในการเสพข่าวกันด้วยนะคะส่วนดราม่าเกี่ยวกับตัวท่านววชิรเมธีนะคะจะจบลงหรือไม่อย่างไรค่ะจะมีประเด็นร้อนอะไรผุดขึ้นมาอีกไหมก็คงต้องรอติดตามข่าวกันต่อไปค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ